สรุปการดำเนินงานกรมกิจการผู้สูงอายุตามนโยบายรัฐบาลในรอบ สอง ปี ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุประกอบด้วย ซ่อมบ้านปลอดภัยเพื่อผู้สูงวัยจำนวน หกพันแปดสิบเอ็ด หลัง ส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุและสนับสนุนทุนประกอบอาชีพรวมจำนวนกว่า สองหมื่นสามพันสองร้อยสิบเก้า ราย ขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเพื่อเป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมทางสังคม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า แห่งทั่วประเทศ และสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านโรงเรียนผู้สูงอายุ โดยมีผู้สูงอายุได้รับประโยชน์กว่า สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง ราย ด้านสิทธิ สวัสดิการและการปรับปรุงกฎหมาย ปรับเพิ่มวงเงินโครงการ การให้บริการสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบากจาก สองพัน บาท เป็น สามพัน บาท ปรับเพิ่มอัตราค่าจัดการศพผู้สูงอายุจาก สองพัน บาท เป็น สามพัน บาท พัฒนาและปรับปรุงกฎหมายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างโอกาสที่ดีสำหรับผู้สูงอายุ มาตรการในการช่วยเหลือผู้สูงอายุในช่วงโควิด สิบเก้า พักหนี้ผู้กู้กองทุนผู้สูงอายุรวม เจ็ดร้อยหกสิบห้า ราย การช่วยเหลือผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางในการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐกว่า สามล้านเก้าแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสี่ ราย โทรหาเพราะห่วงใย สายด่วนเรามีเรา ช่วยเหลือและบริการให้คำปรึกษาผู้สูงอายุในช่วงโควิด จำนวน หนึ่งพันสิบเจ็ด ราย